มาโตอาหารเฮา สวัสดีป้าลุง พบกับช่องของน้องมิตรป้าลุงเอ้ย สบายดี FC สุขุทุกคน เสียงก็จะเปลี่ยนป้าลุงเอ้ย
แม่ให้นอน
สวัสดีป้าลุง
น่ะเบิ่งแน่ป้อน
กินข้าวเช้านำกันเด้อป้าลุงพ่อใหญ่แม่ใหญ่
มาแน่ชู
กินข้าวเช้านำกันป้าลุง
และคุณ ลุงคุณตาคุณพี่เบิดทุกผู้ทุกคน
ป้อนให้ ป้อนให้แม่ใหญ่นี่
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่กินข้าวเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่คุณตาแล้วก็
กินข้าวนำลูกเด้อ
ป้าลุงบ่สุขุทุกคน
ต้ม
มันอยาก
FC
พะโล้
กินข้าวนะอามิดได้นี่มันอยากกินข้าวนะอามิดได้นี่มันอยากกินข้าวนะอามิดได้อยากกินข้าวนะอามิดได้นี่อยากกินข้าวนะอามิดได้นี่
ทุกๆท่านแล้วก็เอ้ยพันนำเด้อ ต้มพะโล้กับ ทอดไข่ แล้วก็ปิ้งตับนะป้าลุงเอ้ย
เราอยากกินข้าวนะอามิดบ่
น้องมิตรก็มาฮอดเฮือนเมื่อคืนนี่ป้าลุงบ่ได้ถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งนะป้าลุงเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆป้าลุงเอ้ย
เมื่อยแห้ง
เมื่อยแฮง
นั่งนั่ง
เสียงก็จนเปลี่ยนป้าลุงเอ้ย
โศกเนาะจ้ะ
ต้องป่วย
เนาะ
เมื่อคืนนี่มา ผัดนอนเมื่อคืนนี่สิไปใช่นี่ฮะ
ไปนะ
นั่งอยู่นั่งอยู่
มึงไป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 สิป้อน
สบายดีป้าลุงเทื่อนึง มาเมื่อคืนนี่หนูโซ่ผัดนอนมาเมื่อคืน
น้องแม่สิป้อน
นอนเฉย
ยังโศกสิกินยังอันนี้บ่
ตำหมักถั่วนะป้าลุงเอ้ย จะได้ปีกตับตัวนี้
เคยกินบ่พะโล้น่ะ
เรื่องตับ
นั่งนั่งนั่งสิป้อนนี่
จับหายแล้ว
สิป้อนนี่นั่นๆอย่าต้องยุบ
ต้องกวน พอตายังพันอยากทำเพิ่นยังเฮ็ดเวียก เดี๋ยวจะเปลี่ยนเพิ่นเพิ่นจะมา
นั่งนั่งเลย ไปทางไหนอีกเลยน่ะ โอ้ยนี่นะสิป้อนนี่นี่
ไปซ่อมบ้านป้าลุงเอ้ยคลิปลงได้นี่ บ่ได้ถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งจ้ะป้าลุงเอ้ย
นั่นคือสิมาคือไปอีก
บ่มีเวลา
เนี่ย มาแม่
แม่สิป้อน
เมื่อคืนยังบ่ได้ไปเยี่ยงบ่ลงแล้วก็เลย กินอาหารแบบนี้ มันไปเยี่ยงก็คือจะกินประเภทขัวหนูขัวนกแล้ว
ต้มยัง
อีกประมาณอาทิตย์หน้าป้าลุงเอ้ย
ต้มยัง
จะไปเก็บโต๊ะอีกทิศอีกเทื่อหนึง
ต้มน้ำ
ยังอีกนัดสุดท้ายไปเลย เตะโอ้ ผลแพ้หรือชนะ ยังอีกนัดหนึ่งไปเลย ไปซ่อมบ้านน้ำหนักลง6 กิโล6 โลไปเลย ตอนไปเหลือ65โล ตอนมาเหลือ59โล
มาแม่มาแม่
น้ำหนักลงแฮง
มาไปลูกมาไปเอามัมเขาเลยมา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  มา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  มาลูกมามามานี่นี่นี่
เบิ่งแง่ๆก่อนนะ แง่แง่
มัมมัม มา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 แม่
เมื่อคืนไปสู่พ่อของออน ไปพอนอนเลย
นะ
วัดโต
เงี้ยเงี้ย
มาอยู่
สิไปไส
นอนแต่ว่าแรงเลย
รอด รอด รอดตรงนี้
แรงได้แต่ชวนเป็นใหม่แล้ว
สิไปไสนี่ฮะ
ไปแม่สิป้อนข้าวนี่ อะไรบ่บอกกินข้าว
ไปพ้นทิศหนึ่งนุมาหานุโชคนุโชคจะบ่จื้อ จ้อยพ่อบ่โชคหึ
มัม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  โอ้โซ่จะกินพะโล้
ไข่พะโล้ไม่เบื่อกัน
โซ่จะกินพะโล้ได้หนึ่งส่วน เอาไป
กลับมาพักที่บ้านเฮาทิศหนึ่งไปลงไง
น้องผิดยังหมอมาอยู่สิฮะ
แล้วก็ สิได้เก็บไปเก็บโต๊ะอีกคือเก่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แมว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 
เฮ้ยลูกมา
มามาสิ เออ มามาบอกมา
แมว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 
อันนี้มัมมัมนี่ลูกอ่ะ
เอาแมวมา
โจ๊ะ มัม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  มัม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  อ่ะพี่ลูก
มามามา
หัวกี่เหลี่ยมนะ มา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 อย่าอย่า อ่ะ
มันจอกแสบขนาดอันนี้นี่เอาขนมนี่ เอานมนี่นมนี่ ดูนะ
โอ้
อย่าไป
มาลูกมาอันนี้มัมมัมนี่ อันนี้มัมมัมนี่ลูกอ่ะ
อืม
ดื้อฮะ
อืม
ทำดื้อ
จำดื้อจำดื้อจำป่วน
มาแม่พ่อ อันนี้อ่ะ
บ้างไว้ซะ
อย่างนี้
นี่ หืม
มามามาป้า
โรคดื้อคือเหรอ ง่ายขึ้นละเมอดื้อขึ้นละเมอ
ไปลูกไปแม่ป้อนของ
จะทุญาแน่ หือ จะทุญาแน่
ลุกเร็วลุกยาไปลุกมา
ทุญาไป ทุญา
อยากไป
ทุกอย่างพ่อแม่แล้ว
สั่งเลย
อ่ะสบายดีพ่อแม่ดูสบายดีพ่อแม่ก่อน สบายดีพ่อแม่ เห็นไหนบายดีพ่อแม่ โอ้อยากไปได้เอาไปทางนี้เออนั่นน่ะมีปากไฟ
อ่า
บายดีพ่อแม่จ้ะ
มากระจามผมมาแล้ว
อาหารทั้งกะเรือมันขึ้นนี่น้ำไปเลยละ ซื้อตลาดน้อยน้ำ
อาหารหลับพี่เมื่อคืน ไม่ใช่หลับพี่นั่นเรื่อง อาหารก็ชื่อตลาดน้อย ท่านตั้มมาครัวขึ้นบริชื่อไปลง ทำเอง
นี่
น่า
เป็นอะไร
ผักแล้วขนาด
เป็นอะไร แน่
อยู่ข้างมั่งไปใช้บ่ได้
แน่ หัวอีกแล้ว แน่อะมัม มัมมัม
เอาจะฆ่าไปลุง
มัมมัมมัม อืม
พ่อก็ยังเห็นเวียกอยู่
7 นาที
โอ้ย ทุกคนอยากจะไปเห็นเวียกของพ่อเลยว่า
มัมมัม อืม
พ่อก็ยังมาทันอยากกินข้าวเลย แล้วเจาะไหม น่ะ อุ้ย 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 แม่
อืม
น่า
เก่งเก่ง
เก่งบ่ หือ
อืม อืม อ่ะ
แซ่บเลย อาหารทำมัน
อะไรอยาก
แม่
หาหมูไปเลย
แม่ เขาไปนอนศูนย์อ่ะ เขาไปเก็บโต๊ะอยู่ศูนย์กับแม่ ครอบครัวแม่ครัวเพิ่นให้กินให้กินตรงไหนเพิ่นเรียก
อืม นั่ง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 
คุณโตกับ ดื้อขนาด น่ะ น่ะ
ตบดื้อบ่
ดื้อ
ตบดื้อเยอะ
ดื้อจ้ะ
ตบดื้อเยอะนี่ดื้อเยอะนี่
ดื้อจ้ะ
น่ะน่ะโคตร
เนี่ย เนี่ย
เงือกงักแล้วน่ะ เงือกงักดู
น่ะ
ตึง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 
แสบขนาดไปเลยดื้อขนาด
ตึงตึงดู ตึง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 
ไม่เห็นจิตหนึ่ง ดื้อขนาด โทรมาเขาบอกอยากว่าแล้วมีโทรมา
จอมดื้อหาในทุและอยู่ก็ซ้ำอาบน้ำเบิ่นหูปะลุงเอ้ย ความดื้อของนางยืนหนึ่ง
ค้างไว้ ท่านบอกค้างกับ
มานี่ก็สิได้ความลาพาจากละปาลุงผมขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมมาตลอดเด้อจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมิตรไปตลอดในเด้อปาลุง
ได้ละปะลุงคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ปะลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องมิตรเด้อปะลุง
สบายดีเบิดทุกคน